สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นการแปลชนิดที่ค่อนข้างยากนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่ชินกับความยากไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้มันก็เป็นมาจากหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ค่อนข้างยาก เริ่มนะข้อ 1 But last week the tone of the 7-week quest for votes changed dramatically แต่ว่าเนี่ยนะครับ last week ก็คือสัปดาห์ที่แล้วหรือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ the tone เนี่ยเราทราบแล้วนะครับ ก็คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสิ่งที่เรียกว่าความ quest นะครับ อันนี้คือการวิ่งเต้นเนี่ยคือการวิ่งเต้นนะสำหรับการ vote ก็คือการหาเสียงเนี่ยนะครับ หาเสียงในช่วง 7 week ก็คือ 7 สัปดาห์เนี่ยนะครับ ในช่วง 7 สัปดาห์เนี่ยมัน changed มันเปลี่ยนนะครับ อย่าง dramatically อย่างกระทันหัน อันนี้แปลว่ากระทันหันก็ได้ ข้อ 2 the country's charismatic prime minister found himself in open warfare with an unexpected foe ครับเขาบอกว่า prime minister ก็คืออันนี้ต้องรวบกว่ากันคือนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีนะครับที่เป็น charismatic นะครับที่เรียกว่าได้รับความนิยม ตัวนี้คือของ country คือประเทศ นายกรัฐมนตรีนี้ found himself คือรู้สึกปกติคำนี้แปลว่าพบเนี่ยนะครับ อันนี้เขาว่าเขารู้สึกนะครับ รู้สึก himself คือตัวเองว่า in อยู่ใน open warfare ข้อขัดแย้งแบบเปิดเผย with กับนะครับ and unexpected foe ก็คือคู่ปรับนะครับ ตัวนี้คือคู่ปรับที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน ข้อ 3 The issues was the sleeper of the campaign นะครับ เขาจะกล่าวถึงประเด็นนะครับประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับนะครับ เกี่ยวกับอะไรประเด็นนะครับ โทษทีเขาบอกเป็นประเด็นนะครับ ที่เขาจะกล่าวถึงการรณรงค์แคมเปญนะครับ ซึ่งไอการรณรงค์เนี่ยมันเป็นรณรงค์ที่เป็น sleeper sleeper คือคนนอนหลับ แต่ที่จริงก็คือการรณรงค์ที่ไม่เคยพูดมาก่อน ข้อ 4 Such moved to shore up the positions on arms control may have been undercut การเคลื่อนไหว แบบนี้ตัวนี้คือแบบนี้ such นะครับ ก็เพื่อที่จะตัวนี้แสดงวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มพูน shores up คือเพิ่มพูน the position คือสถานะ on คือในเรื่องของ arms control การควบคุมพวกอาวุธปืน arm ไม่ได้แปลว่าแขนนะครับ และไอ้ such move คือการเคลื่อนไหวเช่นนี้ก็อาจจะโดน been นี่คือโดนนะครับสอกกลับ undercut คือการสอกกลับตอบโต้กลับนั่นเองครับ But I'm gratified that so many people got behind us. แต่ผมเนี่ย gratified รู้สึกดีใจเหลือเกินครับ ดีใจเหลือเกินว่า so many people คน เยอะแยะนะครับ คน อีกจำนวนมากนี้แปลว่าอีกก็ได้ อีกจำนวนมากมายเนี่ย got behind แปลว่าสนับสนุน us คือเรานั่นเองครับ ครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม